พาดเป็นอยู่อันเงาเพิ่นอืมเบิ่งเก็บมาพอแล้วบัดนี้
มะเมาป่า มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ สีเขียวๆนี่ก็ส้มคือจังหมักเมาใหญ่หั่นล่ะ เอาไปกินส้ม
อืมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สาวภูไทพาเฮาป่าแล้วเด้อค่ะ
ครับ
มาหาเห็ดนะคะมื้อนี้
แม่นเห็ดไปเลย
มาหาเห็ดขอน
เห็ดขอนหรือเห็ดบดครับ
<laughs> ค่ะ
หรือเห็ดหล่มบ่
เห็ดหล่ม
ครับแล้วแต่พื้นที่เพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นค่ะ
เอาไปลุ้นกับกันเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ
ค่ะ
อืมข้าก็เข้าป่ามาเนาะเอาย่างพี่น้อง
นี่ค่ะพี่น้อง
พอแล้ว
ขอนี้รอบก่อนก็เป็นอยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่นเป็นมีหลาย รอบนี้ก็เป็นคือเก่า
อันนี้สิเป็นช่วงอันข้าวใหญ่สิเป็นเห็ดบดข้าวใหญ่หรือว่าเห็ดบดข้าวงันเนาะ
แม่นค่ะ
รอบอาทิตย์เมื่อกี้นั่นเป็นเห็ดบดข้าวดอ
เห็นดอกน้อยไว้อยู่นะคะ แต่เพิ่นเป็นมีหลายเนาะ
อืมเราก็ไปเห็นอยู่ขอนแรกนะขอนขอนเข้ามานะ
บ่
อืมบ่หลายเฮ็ดสี่ห้าดอกยังอ่อนๆเด้อครับทั้งนี้สิขอนสิบ่ค่อยวินนะเพราะว่าเป็นขอนนั้นไม้หังมันสิบ่แม่นไม้อันบากไม้แคนเนาะ
แม่น
สิบ่ดกก็ดอก
บ้านสาวภูไทจะไม่ค่อยมีต้นไม้บากไม้แข่นนะคะ มันจะเป็นแต่กกหั่ง
อันนี้มันสิเป็นต้นลังเนาะ
ส่วนมาก ต้นไม้หลังที่คู่กับไม้ติง
อืมนี่ละมันก็สิหลายพี่น้องเอ้ยมันล่มตามตามธรรมชาติเอา
อืม
ไปเบิ่งอีกขอนหน้าพุ่นล่ะหามันเห็นเนาะพอแล้วครับพี่น้องโอ้
หากไม้ขวางดิน
ปาดหลายแท้ปาดเป็นอยู่อันเงาเพิ่น
รอบก่อนนั้นมีเป็นเนาะ รอบสองรอบก่อนนั้นเพิ่นมีเป็นนะคะอยู่นี่
อืม ช่วงเขาดอเพิ่นบ่เป็น
ออกมาหมดเลยเลย
เบิ่งอยู่ลำเพิ่นโอ้ยบ่เป็นแล้วแต่บ่ได้ว่าเบิ่งทางเงาเต็มกันแล้ว
โอ้
ขอนนอกๆทางเขายังเป็นดอกอันนั้นอยู่เนาะ
โอ้ขาเพิ่นน่ะใหญ่ขนาดเลย
แล้วว่าขาเพิ่นใหญ่คักสมบูรณ์คักเนาะ
แม่น ถ้าดอกเพิ่นบานแล้วก็จะดึงหยะจักหน่อยนะคะ
บ่คือดอกเพิ่นหนุ่มเนาะ
นี่
ถ้าแม่นแห้งไปกว่านี้เพิ่นแห้งดึงยากกว่านี้
แห้งดึงเนี่ย
อีหลีให้แม่นเพิ่นกระด้างแล้วพี่น้อง แห้งดึงยาก เฮาก็รอมาอาทิตย์กว่าๆ
แต่ขอนเพิ่นยังเปะดีอยู่เด้
ข้างในยังเปะอยู่เนาะ
อืม
เพิ่นตกฝนตกดีบันลาเด้ ดอกงามงาม ดอกเพิ่นใหญ่
เจอเข้าไปค้อนแรก
นี่แต่ดอกขาใหญ่
แกงกระแสบแล้วรุ่นนี้นะ
มันอ่อนดี
แกงเสื้อป่าเนาะมื้อนั้นเนาะ
สุกพร้อมเนาะ แท้แซ่บเอ้ายังตัวนี้อีกหลายคนก็แล้วที่แบบว่ามันเป็นตาหลายนะแม่
นี่ อืม
อืมเอาย่างนำกันไปเรื่อยๆพี่น้อง คอนนี่นะใกล้ๆกัน
คนเดียวกันนั่นละ อันน่ะมันเหงาไปกู
โอ้อยู่อยู่ปลายเพิ่นเป็นดอกดอกน้อยครับ อุ้ย
เอาผู้ไทยย่างห้ามมาเพิ่นมีเห็นบ่เบิ่งดานี่
ฟ้าไปหาสาวผู้ไทยอู้จองไว้ก่อนจองไว้ก่อนบ่ทันได้เอาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นพุ่นล่ะจังเอา
เดือบ่เนาะ
หรือว่าจังใดก็บ่รู้เด้อเดี๋ยวเราสิไปหาคอนหน้าก่อน
ถ้าถ้ามีหมู่รุ่นนี้สาวผู้ไทยจะไม่เอานะคะสาวผู้ไทยจะจงไว้เอา
อืม
มื้ออื่น
หันบ่มีหมู่จังสิมาเอา
จ้ะ
เออเอา
แต่ว่ามาเรื่องนั้นเสือมื้ออื่นเสือพอดี
อืมไป ไปสักก่อน นี่อีกจุ่มหนึ่ง
พอดีสำหรับก่อนนี้แล้วเนาะ
อืม อยู่เหงาก็มีอีกจุ่มหนึ่ง ดอกยังมัน หนุ่มๆตัวนี้
หมดเจาะเฮ้ย
หมดจบไปเลยบ่ โอ้ย
โอ้ยังอ่อนอยู่แต่ว่าหมดเจาะ เบิ่ง
อืมเบิ่ง
โอ้โห จะอ่อนไม่อ่อนเบิ่ง
อืม
มันเป็นน้ำน้ำหมดเพิ่นมากิน
ท่อนปลายบ่มีบ่บ่มี
บ่มี
ไผบ่แม่นหมดคัน
เป็นหมดอันนี้
มดดำแต่หากบ่แม่นมดคัน มดเพิ่นมักเด้มันหวาน
เพิ่นมีน้ำเด้เนาะ
อืม เห็นแตะไกลตัวนี้
กินจนซอยหมดเนาะน้ำมันนี้เนาะ
อืม ฮะ เอา ก็ได้อยู่แต่ยังหลายขอนก็แล้ว ยังขอนใหญ่ก็เท่าก็มีเนาะไปนี่ขอนน้อย เพิ่งตัวเพิ่งกำลังงามขนาด จะบ่ได้มาเก็บต้นบ่หลาย เอาอะไรเลยเก็บ อืมกำลังขนาด กำลังแกง ซุปกระเสียบเลยอ่อนมันอ่อนครับ น้องน้อยว่ามืออื่น มองนี่ก็บ่หลาย เก็บใส่ดอกมันบ่หลาย ดอกงามๆนี่อยู่พี่ บ่หลายเนาะมันนี่แต่มันดอก กระดอกใหญ่คือเก่าอยู่
สองรอบก่อนเพิ่นไม่เป็นเนาะอยู่นี่เนาะ
อืม
เป็นรอบนี้ ขาใหญ่ขนาดเลย
เขาก็ผ่านมาหลายขอนนะยังอยู่ขอนสองขอนนี่แหละ ดอกใหญ่ขาใหญ่คือเก่าเนาะ
แม่น โอ้โห
อย่างนี้ผู้ดอกเพิ่นว่าถ้าเป็นไม้ห้างเนี่ยมันจะเป็น มันสิคุยมันสิขาใหญ่แต่มันบ่หลาย เนาะ เอาไปอีกหลายขอนอยู่
โอ้
อืม ขอนนี่
รอบก่อนก็เป็น
เออ
รอบนี้
รอบนี้ก็เป็นอีก
แถมยังมีน้องน้อยขึ้นมาพร้อมเลย นี่นี่
เออมันจะเป็นเลยๆจ้ะเพิ่น
จังว่า
หั่น แต่ได้อยู่แต่บ่หลาย
ที่สาวผู้ไทยเห็นกับประมาณนี้แหละ ที่เห็นขอนเหล็กนะ โอ้ย ขอนนี้นะงามเท่า
พี่จังเตอพี่ นั่นแหละ
มันระบอก
ยัง เดี๋ยวเก็บน้ำก่อน นี่ อู้ดอกหนุ่มแต่
นี่มึงแน่นี่เพิ่นเพิ่นตะเปาะตะแปะอยู่นี่ นี่
อืม
โอ้หลายได้ตะเปาะตะแปะนะเนาะ อันนี้นี่
บ่หลายก็ดอกละ
มันก็คันหุ่นมากก็หลายคือเก่าละ
นี่ ออกมาแล้วไปทั่วทุกขอนแล้วครับ นี่ก็ได้อยู่
ประมาณโลนึงนี่แหละเนาะ
อืมดอกอ่อนๆอยู่มื้อนี้ก็ได้ แต่บ่อ่อนส่ำมื้อนั้นแต่ก็ อ่อนอยู่
อ่อนอ่อนอยู่หลายค่ะ
รอบนี้น่ะหมดอยากกิน
หมดหลายเพราะว่าเพิ่นเป็นน้อยไง
อืม แต่คิดว่ามันสิเป็นอีกอยู่ดอก
เป็นเป็นเพราะว่าอันที่เราเห็นไว้กับสามสี่คนก็ยังน้อยอยู่เนาะ
ครับ
เหลือไว้จักสิยังบ่ยัง
อืมย้านมดกินว่าหยังดอก
อืม แม่นมีมีได้ย่านคนเอานะคะเพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะ
บ่ค่อยมา
กลายไป กลายไปเฮาไปข้างในเฮาปัญหาอยู่ใกล้ๆเนาะ
อืม ครับ บ่ได้เข้าป่าเลยก็ดอก หาหาเฉพาะหม้องที่แบบว่าเราเคยหาตลอดนะ
อืม
ก็ได้อยู่มื้อนี้เอาอุปกรณ์มานำแต่มักมันบ่มีต้นสูง
ไม่ได้ต้นสูงแต่เฮาก็ไปใส่อย่างอื่นได้ไปเกาะหน่อไม้เกาะไปเลยก็ได้
อืม เอา นี่ล่ะผลงานเราก็ได้ มื้อหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่มื้ออื่นจั่ง
มื้ออื่นมื้ออื่น
สิมาเอาอันที่มันเหลือไว้นั่นล่ะ
ค่ะ
อืมอันสิถ่ายให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นล่ะมันยังบ่หลายขอนสามขอนเนาะน้อยๆ
จ้ะ แม่น
เอามื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับก่อน ได้อยู่หมานอยู่
หมานอยู่
อืมบ่บ่หมานหลายก็ดอก
มันพอได้กิน
เนาะ อืมพอได้กินมื้อนี้นะ แต่เห็ดเห็ดธรรมชาติมันแซ่บเนาะ
แม่นเฮ็ดธรรมชาตินี่ว่ากินกับหยังก็แซ่บเฮ็ดหยังกินก็แซ่บ
อืม อืมนี่แหละไปเฮา ออกพากันออกเมื่อครับบัดนี้พี่น้องเอ้ยอืมไปมื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ
ปะ จ้ะ
มื้อนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ